เอาล่ะครับ วันนี้ก็นาคะสวนะกลับมาพบกันอีกครั้ง หัวข้อสำคัญของเราคือกระแสพญานาคในยุคโลกาภิวัตน์ครับพี่เอ
ยุคนี้ยังเป็น
อืม
ยังเป็นโลกาภิวัตน์อยู่ไหมฮะ เออคุณผู้ชมถ้าถ้าทราบข้อมูลเกี่ยวกับ
อืม
การตั้งชื่อยุคสมัยเนี่ยผมว่าเขาจะเปลี่ยนไปทุกๆทุกๆที่มีวาระของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอาจจะเป็นเทวาภิวัตน์
อืม อ่า เทวาภิวัตน์
เพราะว่าเทพเทพหลายหลาย
อืม
บูชาเทพหลายเขาเรียกว่าหลายความเชื่อ
อืม
มาหลอมรวมกัน คือเราไหว้ไหว้พระแต่เราก็นับถือเทพด้วยเราไหว้พระพิฆเนศเราบูชาเราก็นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรา
อืม ครับ อืม ครับ
อะไรแบบนี้
อืม อ่า อันนี้เป็นการตีความของพี่เอนะครับ
ใช่ใช่คือพิวัตรก็คืออะไรที่มันแบบทำให้มัน
อืม
บริบูรณ์ขึ้นดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้น
อืม อืม ถ้าสังเกตดีๆครับ ช่วงนี้มีทั้งกระแสภาพยนตร์เกี่ยวกับพญานาค มีละครเกี่ยวกับพญานาค หรือแม้กระทั่งเราจะเห็นนักแสดงครับ
ครับ
หรือว่าคนในวงการบันเทิงหลายๆคนเนี่ย
เริ่มสัมผัส
เริ่มสัมผัสเกี่ยวกับพญานาค
แล้วก็ เริ่มสัมผัสแรงด้วย
อืม
คือบางคนเนี่ยเราเราไม่เคยคิดว่าเขา เขาจะมาสายนี้
ครับ
เขามาสายนักแสดงสายแฟชั่นนะฮะเป็น
อืม อืม
เป็นลุคพรีเมียมเลย
อืม
ไม่มีทางลำคนนี้ไม่มีทางลำไม่มีทางที่จะสื่อสารอะไรที่
อืม
ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ถูกตั้งข้อสงสัย
ครับ
ในในเรื่องของการแสดงออก
อืม
มีความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน
อืม
แต่เขามีสัมผัสขึ้นมาโดยบังเอิญแล้วเขาก็สื่อสารมาตรงๆซึ่งผมบอกเลยว่านักแสดงเนี่ยเวลา
อืม
ไม่ได้อยู่ในบทบาท
ครับ
ที่ที่ต้องร่วมแสดงเขาจะไม่เล่นอะไรให้คุณดูหรอกเพราะว่า
อืม อืม
มัน ชีวิตเขาคือชีวิตเขาบางคนเป็นโลกส่วนตัวมาก
อืม
ครับ
ถ้าไม่ใช่บทบาทที่ต้อง
ผมก็เลยเชื่อผมรู้สึกว่าผมเชื่อ
อืม
ในการแสดงของนักแสดงที่เหมือนกับว่านี่นี่ตัวตนของเขาเขารู้สึกเขาก็เลยแสดงออกมาสื่อสารออกมา
อืม อืม
เขาไม่แลกแน่นอนกับกับกับภาพลักษณ์
อืม
บางคนเขามีเป็นพรีเซนเตอร์ไงฮะใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ เอ่อ เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคมัน
ครับ
มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับ
ใช่ฮะ
ถ้ามองสังเกตหน่อยในช่วงไม่เกินห้าปีนี้หรือว่า สองสาม ปีที่ผ่านมา หรือว่าปีที่แล้วกับปีเนี้ย โอ้เรื่องราวของพญานาค เยอะมากครับพี่เอ
เขาบอกว่าเป็นยุค
อืม
ยุคของพญานาค
อืม
ใครเป็นคนตั้งเรื่องยุคพญานาค
อืม ใครครับพี่เอ
โหราศาสตร์
อ๋อ
เป็นกลุ่มโหราศาสตร์
อืม
เป็นกลุ่มที่มีวิชาทางทางด้านนี้แล้วเขาเป็นใครเขาคือมนุษย์
ครับ อืม อืม
แต่เรื่องของความเชื่อมีมาก่อนพุทธกาลมีมาก่อนเขาเกิดมีมาก่อนใครๆเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรหายไป
อืม
ทุกวันนี้จตุคามรามเทพก็ยังอยู่ เพราะท่านเป็นอวตารของขององค์นารายณ์
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ผิดนะเป็นอวตารของเทพชั้นสูง
อืม
คนนับถือก็ยังมีอยู่
อืม
คนนับถือและรุ่งเรืองก็ยังมีอยู่
อืม
คนนับถือที่ ไม่ได้นับถือเพราะกระแส
อืม
ก็ยังมีอยู่
อืม
แต่เขาไม่บอกเพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่กระแสอะไรหมดวาระนี่คือคุณค่าของคนที่ที่เป็นสายยานของจตุคามรามเทพ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราวัดกันแค่เนี้ย
อืม
สิ่งที่ยังคงอยู่เมื่อเวลาผ่านไปอันนั้นคือคุณค่า
ครับ อืม
แต่สิ่งที่หายไป
อืม
เมื่อเวลาผ่านไปนั่นคือ มูลค่า
อืม
ซึ่งมันมันผันผวน เหมือนตลาดหุ้นเหมือนค่าเงิน
อืม
ใช่ครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
ใช่ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นธรรมชาติของโลกของจักรวาลอยู่แล้ว
อืม แต่ในกระแสของ ผมขอใช้คำว่ากระแสกันครับแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาค
ครับ
แทบจะไม่ลดน้อยลงนะครับพี่เอทั้งการท่องเที่ยว
อืม
ก็เพิ่มมากขึ้น
ผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่
อืม
องค์กรใหญ่
อืม
ระดับประเทศนะฮะ
ครับ
หลายองค์กรเริ่มมาโฟกัส
อืม
เอ่อแม้แต่รัฐบาลเองมีการผลักดันให้พญานาคเป็นอัตลักษณ์ของของชาติซึ่งบางคนที่ไม่นับถือก็จะรู้สึกอะไร
อืม
ทำไมล่ะทำไมต้องผลักดัน
อืม อืม
ทำไมล่ะทำไมพญานาคจะเป็นแบบมังกรไม่ได้
อืม
เรารู้จักมังกร
อืม
เราเราอบอุ่นที่มังกรเป็นพลังงานบวก
ครับ
ใช่ไหมฮะรู้จักกันทั่วโลกทำไมพญานาคจะเป็น
อืม
พลังงานที่รู้จักกันทั่วโลกไม่ได้
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะ เราก็จะสื่อสารได้ง่ายว่าพญานาคคืออะไร
อืม
ซึ่งพญานาคกับมังกรเป็นพลังงานที่เหมือนจักรวาลคู่ขนานกัน
อืม
พลังงานของการปกป้องปกปักรักษาคุ้มครอง
อืม
เป็นมงคลเป็นวงแหวนแห่งความเป็นมงคล
อืม
งูหรือว่ามังกรหรือว่าพญานาคคือ infinity
อืม
ครับผมเชื่อว่าพญานาคถ้าเป็นพลังงานที่ที่สามารถให้พรได้
อืม ครับ
เขาจะให้บางคนมองเห็นเพื่อที่จะเปลี่ยนบางอย่าง
อืม
เป็น turning point ของชีวิต ซึ่งมีเคสนี้มาแล้ว
อืม
เขาเห็นกับตาเนื้อเลยนะ เขาบอกว่าสิบเมตร
อืม
ขึ้นมาแต่แต่ไม่ได้ขึ้นมาจากน้ำเหมือนเหมือนเป็นภาพซ้อน หลังจากนั้นเขา โอ้โหสิ่งที่เขาเคยศรัทธาเนี่ย จากสิบ จากร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
อืม
โดยไม่มีความลังเลสงสัยคนแบบนี้ต้องเห็นพอเห็นปุ๊บมันเปลี่ยนแต่อย่างเราเนี่ย
อืม อืม อืม
ถ้าผมเห็นเนี่ย ผมคงแบบ โอ้ยมองโลกเปลี่ยนไปผมคงอาจอาจจะไม่อยากทำงานในวงการนี้
อืม
เพราะว่า มันมันเกินกว่าที่เราที่เราควรจะเห็น
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นได้ก็คือผู้ที่มีการปฏิบัติ กำลังทางจิต
ตอนนี้พญานาค ไม่ได้เป็นกระแสแค่ช่วงนี้จริงๆเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็
ผมเชื่อว่าผู้ศรัทธาเยอะขึ้น
อืมผู้ศรัทธามากขึ้น
และผู้ศรัทธา มีกำลังมากขึ้น
อืม
คือไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ แฮะเขาเรียกว่า เฮกันไป
ครับ
ขอพร
อ่า
ตอนนี้เขานับถือพญานาคเริ่มมีทริค
อืมยังไงครับพี่เอ
ในการดิวในการเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ นะฮะเราสร้างภาพโดย
อืม
ที่เราไม่ต้องวาดภาพเป็น เราใช้การเขียนพรอมเป็นโค้ด
อืม โอ้โหเกาะเข้าไปเลย
เพื่อสร้างภาพเทพเหมือนกัน
อืม
เราต้องดิวให้เป็นว่าสมมติเราจะขอพรสิ่งนี้ อยากได้สักร้อยล้าน
อืม
ใครจะให้วะ ขอโทษครับใครจะให้ครับ
<chuckles> อืม
ก็คือ ไม่มีใครให้หรอกเทพเทพมีเหรอจะโอนให้เรา
ครับ อืม
เทพจะให้โอกาสเราแต่ถ้าเราดิวโดยที่บอกว่าเราต้องการเงินก้อนนี้จำนวนนี้เพื่ออะไร
อืม
ใครได้ประโยชน์บ้างนอกจากเราเราได้ประโยชน์แน่นอน
อืม
เอาใช้หนี้ได้เอาไปช่วยเหลือเอาไปทดแทนพระคุณได้
อืม อืม
แต่สิ่งที่เราจะได้จากหลังจากที่เราได้เงินจำนวนนี้
อืม
คืออะไร
อืม
แล้วได้จากไหน
ครับ
อยู่ดีไปขอเงินขอขอพรไปเรื่อยเปื่อย
อืม
มันยากเพราะว่าเทพไม่บางทีเทพไม่รู้เรื่องเรื่องของ เส้นทางการเงิน
อืม
ที่ถูกต้องก็จะขอพรว่า ขอให้ ผู้ว่าจ้างที่มีความศรัทธาใน
อืม
สิ่งเดียวกันอาจจะเป็นพญานาค
ครับ
เลือกเราทำงาน
อื
เราจะทำให้ดีที่สุดเราจะทำให้
ม อืม
ผู้ว่าจ้างมีความพอใจแล้วเราได้ค่าตอบแทนที่สูงมาก
อืมก็เป็นเทคนิคการขอที่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ยินนะครับแบบนี้
ใช่ ซึ่ง ง่ายๆนะครับถ้าเราถ้าเขาขอเรา
อืม อืม
เราจะง่ายไหมในการที่จะให้
อืม
ไม่ใช่แบบว่าขอถูกเลข
อ่าคนส่วนใหญ่ชอบ
เทพไม่รู้ เทพไม่รู้ว่า
ขอตัวเลขกัน
เทพไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร
อืม
แต่ถึงรู้ก็ไม่บอก
อืม
แต่บางคนถึงเวลาที่คุณต้องมีโชคแล้วล่ะ
อืม
คุณก็มีโชค
อืม
มันเป็นวงล้อของ เขาเรียกว่าบุญแล้วกันบุญวาสนาซึ่งสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ไม่ได้
ครับ อืม
แต่ถึงเวลาคุณก็ได้หรือคุณกำลังจะได้อยู่แล้วอะ
หมุนแล้วเวียนมาถึง
ใช่แต่ถ้าคุณได้แล้วคุณรักษามันไว้ไม่ได้
อืมก็จากไป
คุณเอาไปใช้ผิดที่ผิดทางสุดท้ายแล้ว หนักกว่าเดิมอีก
อืมโอ้
กลายเป็นแบบซึมเศร้าไปเลยเพราะว่าอยู่ดีเราได้เงินจำนวนมาก
แล้วมัน
เราก็ใช้ไปโดยที่
หมดไปเนี่ย
เออมันไร้ประโยชน์
อืม
ต่อผู้คน
เฮ้ยแต่เทคนิคเมื่อสักครู่ที่พี่เอบอกนี่ถือว่าดีนะครับเป็นการขอที่
เรา ใช่ฮะคุณเทพเทวฤทธิ์
ที่แบบมีเทคนิคหน่อย
เราเราต้องมองสิ่งรอบตัวทุกอย่างว่ามันเป็นสื่อหมดเลย
อืม อืม
เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีแต่ว่า
อืม
ทุกอย่างมันมาด้วยกัน
อืม
เราขอ เอ ไอ แบบนี้เราได้ภาพแบบนี้
อ่า
ชีวิตเราอยากสร้างแบบไหนอะ
ก็เช่นเดียวกันนะ
เออเราอยากจะขอเทพเราก็ต้องขอโดย
เออ
เราอยากได้อะไรอยากได้บ้านแบบนี้
อืม
แล้วเงินมาจากไหนเราทำงานอะไรอยู่
อืม อืม
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเขียนพร้อมเขียนคำสั่ง
อ่า
คำขอเขียนคำขอ
อืมโอ้
ขอให้ให้เป็นภาพ
อืม มองให้เป็นแล้วก็จะได้ผลนะกลับมาจริงๆนะ
อืม ขอเหตุการณ์เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย
อืม
แล้วต่อให้เทพไม่มีจริงสมมุตินะฮะ
ครับ
ต่อให้เทพไม่มีจริง เขาเรียกว่าการตั้งสัตยาธิษฐานเนี่ยมันจะอยู่ในใจเรา อยู่ในสมองเรา
อืม
เราจะทำเราจะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามา
อ่า เข้ามาหาเรา
ใช่ แต่ถ้ามีเทพ โหง่ายเลย
อื
แล้วคุณถึงเวลาคุณ
ม
คุณจะต้องมีโชคลาภแล้วคุณทำสิ่งที่ดีมาพอสมควร
อืม
คุณรับทุกทรมานมาหมดแล้ว
อืม
ง่ายก็จะมาเร็วขึ้น
อืมสรุปนิดนึงไงพี่เอเพราะว่าอย่างที่พี่เอบอกว่าตอนนี้พญานาค ไม่ใช่แค่กระแสตอนนี้แต่มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างที่พี่เอบอกครับว่า
ครับ
พญานาคได้ถูกบรรจุเป็นอัตลักษณ์ประจำชาตินะครับหรือว่า ถ้าในคำทางการคือเป็นสัตว์ประจำชาติไปแล้วนะครับ
อันนี้ผมไม่ได้พูดแบบว่าลอยๆนะมีคนของรัฐบาล
อ่าอันนี้อันนี้เรื่องจริงใช่ใช่นี่คือเรื่องจริงครับ
แอบแอบมาคุย เหมือนเหมือนจะมีเคยลงโพสต์ไป
อ่า
ก็มีเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองฮะเขาอยากจะผลักดัน
อืม
ให้ให้เป็นอัตลักษณ์ว่าอัตลักษณ์เนี่ย จะส่งเสริมให้เกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ก็ก็แนะนำไปบอกว่าคุณมีโอท็อปไหม
อืม
พญานาคมีสีตระกูลคุณก็แบ่งไปสิ อันนี้เอาไปใช้ได้นะครับก็คือเนี่ยตระกูลสีดำ
อืม ครับ
นะฮะตระกูลสีทอง
อ่า
สีเขียวสีรุ้งก็แบ่งตามอัตลักษณ์
อืม
สีดำก็เป็นเรื่องของสมมุติอ่าเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับ
อืม อืม
อะไรแบบนี้ สีสีเขียวอาจจะเป็นเรื่องของอาหารการกินปัจจัยสี่
โอ้
ใช่ไหมครับ
ก็ก็ก็ย่อยย่อยแยกได้
สีรุ้งก็เป็นอัญมณี
อืม
อัญมณีอะไรก็ตามที่เป็นมูลค่าเพชรพลอย
อืม
ที่เป็นของบ้านเรา
อืม
ก็เป็นโลโก้ไปเลยให้ต่างชาติรู้จักมันมังกร
อืม อ่าให้เห็นภาพชัดเจนไปเลย
สีทองก็จะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ฮะ สิ่งที่มีมูลค่าทางวัฒนธรรม
อืม
ก็ทำเป็นสีตราสัญลักษณ์
อืม
มองง่ายๆเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ
ที่เป็นแบบ รวมกันเป็นหนึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นโอท็อปในเรื่องของ
อืม
การประทับตาความ
ครับ
คุณสมบัติ
อืม
ของของสิ่งที่มีอยู่ในประเทศเรา
อืม
โดยที่ไม่ต้อง แทบจะไม่ต้องบอกเลยว่าพญานาคคืออะไร
อืม
แล้วเขาก็จะเห็นเอ้า
เขารู้จักเขาเห็นกันอยู่แล้ว
ไม่ใช่มังกรไม่มีขาด้วย ไม่มีปีก
อ่าอัตลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนเลย
เออทำไมมีหงอนก็อยู่กับ
อืม
ยิ่งอยู่กับพุทธะมันเป็นเรื่องของความเป็นมงคลอยู่แล้ว
อืม
ทุกอย่างพญานาคจะสื่อสื่อสารเองครับ
อืม
เพียงแต่เราต้องต้องตีโจทย์ให้แตกว่า
อ่า
เนี่ยการเดินทางของความศรัทธามันต้อง
อืม
ต้องเชื่อมกับโลกแล้วนะเพราะตอนนี้โลกมันเชื่อมกัน
อืม อืม
ใช่ไหมครับ แอล จี บี ที คิว
ครับ
ยังเชื่อมกันเลยฮะ
อืม
แล้วเรายังยังอยู่ประเทศเราที่
อืม
แค่นี้เหรอใช่ไหม
โอ้ต้อง ตอนนี้ก็หลายๆคนก็
นักแสดงนักแสดงไทยซีรีส์ยังไปดังที่จีน
ใช่หลายๆคนเดินทางออกไป
โดยที่ บางคนผมยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ
อืม
เขายังไม่เคยแสดงช่องสามห้าเจ็ดเก้าเลย
อ่าแต่เขาไปที่นู่นนะโด่งดังที่นู่น
แต่เขาดังกว่าแล้วเขาได้แบบว่า
อืม
สมมติได้ของขวัญวันเกิดสิบล้านเนี่ย
อืม
ชาวจีนโอนมา ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าประเทศเรามัน
โห เออ
มันก็ไม่ได้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถ
อืม
connect กับตัวเองกับโลกได้
ผลักดันออกไปอืม
connect ความศรัทธากับโลกได้เนี่ย
อืมครับ
ทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องของของปากท้อง
อืม
นะฮะการทำมาหากินหมดเลย
อืม
อยู่บ้านก็สามารถสร้างรายได้ได้อะไรแบบนี้
อืมอ่ะผม ขออนุญาตขยายความนิดนึงไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็คือตอนนี้ครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพญานาคได้ถูกบรรจุเป็นสัตว์ประจำชาตินะครับ
อืม
ในหมวดหมู่ของสัตว์ในตำนานแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะครับพี่จริงๆสัตว์ประจำชาติเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประเทศทั่วทั้งโลกนะครับแล้วก็แต่ละประเทศก็ย่อยไปอีกสำหรับสัตว์ประจำชาติในหมวดหมู่สัตว์ในตำนานเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีถึงสิบสี่ประเทศซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ตอนนี้พญานาคก็เป็นอัตลักษณ์ประจำชาติไปแล้ว อนาคตก็ หวังว่าหลายคนอย่างที่พี่เอบอกผลักดันออกไป
อืม ผมว่ามีการผลักดันกันตั้งแต่การสร้าง
นะครับ อืม
สร้างเขาเรียกว่าอะไร พญาวาสุกรีที่สุวรรณภูมิ
อ่าใช่อันนี้ทุกคนเดินทางไปต้องเห็นเลย
เหมือนเหมือนเป็นการยอมรับ ที่เป็น sculpture ของเทวดากับกับยักษ์
อืม อืม
แล้วก็แบบยื้อกัน
อืม
ทำให้เกิดแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
มากมายสิ่งสำคัญอย่างเกิดพระจันทร์
อืม
อะไรเงี้ย
โหนี่ถือว่าใครที่ไปสุวรรณภูมินี่ทุกคนต้องเห็นเลยอันนี้
ใช่แล้วฝรั่งเขาไม่ชาวต่างชาติเขาที่ไม่รู้เขาไปหาข้อมูลมา
อืม อืม
ก็เริ่มรู้เป็นการค่อยๆทำให้ยอมรับ
นะ อืมก็ จากมังกรก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้วพญานาคนะครับแล้วก็หวัง จะเป็นที่รู้จักเช่นเดียวกัน
ผมว่าเราไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม
เราแค่ศรัทธาแล้วเดินไปตามทางตามหน้าที่ของเราที่เราทำได้เดี๋ยวทุกอย่างจะขับเคลื่อนเองด้วย
อืม
เทคโนโลยี
อ่า
ใช่
ครับผมผมนึกถึงคำหนึ่งที่พี่เอมีโอกาส
ครับ
หยิบ มาพูดบ่อยด้วยคำว่านภานิมิต
อืม
มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร อะไรบางอย่างไหมครับพี่เอ
ใช่ครับใช่
อืม
เราเห็นเมฆ นภานิมิตเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย ขงเบ้ง
อืม
นะ
โอ้
ซือมาอี้ สามก๊ก เวลาเขาจับยามสามตา
ครับ
สามตาคืออะไรเรามีสองตาใช่ไหมตาที่สาม
อืม
ก็คือการสัมผัสธรรมชาติ
ครับ
เขาเขาเขารู้สึกว่า ลมพัดมาทางทิศนี้
อืม
เดี๋ยวเราต้องตั้งทัพทิศนี้ เดี๋ยวฝนจะมาเราจะไปต่อ
ครับ
คือการสื่อสารการอ่านรหัสจากธรรมชาติมีมานานแล้ว
อืมไม่ใช่เพิ่งมีนะพี่เอโห
ใช่แล้วก้อนเมฆเหล่านี้มันจะแปลกนิดนึงเมื่อเราเห็นเห็นปุ๊บ ใช้เวลาไม่นานก็จะสลายไป
อืม
บางพิธีสำคัญเวลาเราเชิญเทพอ่าสาเคกาเมอะไร
ครับ
ก็จะเกิดปรากฏการณ์
อืม
เขาเรียกว่าอ่าอาทิตย์ทรงกฎ
อืม
ซึ่งอาจจะเกิดแค่แค่เวลานั้น
อืม
สิ่งสิ่งเหล่านี้เราสร้างยาก
อืมมันมันไม่ใช่อยู่ๆจะกำหนดได้นะ
อยู่ในธรรมชาติใช่ครับ
มันกำหนดไม่ได้จริง
ฟ้าฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ่านรหัสจากธรรมชาติได้
ๆอืม
มันก็ช่วยช่วยช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในหลายอย่างเราอาจจะไม่ขับรถไปใน
อืม
ในช่วงที่มรสุมหรือลงเรือไปในช่วงที่แบบเดี๋ยวฝนจะตกละ
ครับ
ตรงนี้สำคัญ
อืม นภานิมิตก็เช่นเดียวกัน
นภานิมิต ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อหรือไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ใดๆเป็นเรื่องของการอ่านรหัสธรรมชาติเพราะเราใช้ชีวิตในธรรมชาติ
อืม
ทำบุญที่ตายสุดท้าย ธานอสนะฮะธรรมชาติดีดนิ้ว
ครับ ดีดเปี้ยงไปหมด
หายหมดเลยก็คือ
อืม
นี่ไง ธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลง
อืม
เหมือนจิตใจเราอะเราเปลี่ยนแปลงตลอดตอนนี้เราไม่หิวเดี๋ยวจบรายการเราหิวแล้ว
อืม อืม
อะไรแบบนี้
อันนี้คือ
วันนี้เรารักกันอยู่ พรุ่งนี้ไม่รักแล้ว
อืมนี่คือสัจธรรมเลยนะพี่เอ
ธรรมของสัตว์
อืม เรื่องของคุณบอย คุณบอยมาปรึกษาพี่เอเกี่ยวกับการโดนของอันนี้
ขอใช้ชื่อคุณบอยแล้วกันนะครับ
อ่าขอใช้ชื่อคุณบอยเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นกับพี่เอพอจะจำได้ไหม
ครับ อืม ท่านบอกว่า เหมือนโดนของมา
อืม
คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ ไม่ได้ไปลองของแต่ว่าเหมือนกับ
อ่า
ชอบรู้สึกว่าเหมือนโดนของเข้า
อ่าครับผม
เหมือนไปตรงนี้มาแล้วก็ จิตเขาเขารับของไม่ดีมา
อืม อืม
กลับมาแล้วก็ชีวิตตกต่ำหรือว่ารู้สึกไม่สบายตัวดวงตกมีปัญหาชีวิตมากมาย
ดวงตกเลย อืม
หรือเขารู้ว่าคนคนนี้คิดไม่ดีกับเรา เล่นของ
อืม อืม
ของเนี่ยนี่ผมไปปรึกษาครูบาอาจารย์มาเลยครับเรื่องนี้
อืม
ก็ปรึกษาพระคุณเนตรสายสายอภศิวะนารายณ์
ครับ อืม
ท่านก็บอกว่า ของเรานี้มีจริง
ครับ
วิชามืดไสยเวทแบบนี้มีจริง
อืม
แต่จริงแค่ไหนอาจารย์เก่งแค่ไหนก็ตาม
อืม
มันจะมีผลต่อชีวิตเราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราจ่ายภาษีอะ
อืม
ซึ่งเราเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้เพราะว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือชีวิตเรา ร่างกายเราจิตใจเราสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
เมื่อใดก็ตามที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถูกเชื่อ
ครับ
สิบก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด
อ่า
ก็อาจจะเป็นร้อยได้ด้วยซ้ำไป
อืมเพิ่มขึ้นได้
เมื่อใดก็ตามที่ มูลค่าของความเชื่อเนี่ยมันมันเพิ่ม
อืม
มันก็ส่งผลต่อความเจ็บป่วยร่างกาย
ครับ
เราอาจจะชีวิตปกติมีแต่คนรัก
อืม อืม
แต่พอเราเชื่อจิตตกอารมณ์เราจะฉุนเฉียว
อ่า
รู้สึกไม่สบายตัวพูดจากับคนไม่ดีพูดจากับคนที่รักเราไม่ดี
อืม อืม
ออกไปที่ไหนก็ก้าวร้าวโดนกระทืบ
อืม อืม
อะไรแบบนี้
อืม
มันส่งผลต่อมวลรวมของชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงบอกว่าอันนี้วิธีของผมจะไปเชื่อ
ครับ อืม
รู้สึกว่าโดนของเหรอ
อืม
ก็ของไง ของดีของไม่ดีของดีก็เก็บไว้
อืม
ของไม่ดีก็อย่าไปโฟกัส
อืม
แล้วก็อย่าไปกลัวด้วยนะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เขาจะอยู่กับความกลัวของของจิตของเรา ยิ่งกลัวเขายิ่งโต
อืม อืม ยิ่งโตเหมือนกับเขายิ่งคุมเราเลย
ใช่เขาเขาจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนสไปเดอร์แมนตัวลายที่เป็นว่าเวนอม
อืม อืม อ่า มันจะค่อยๆขยายขยายกินร่างเราไปมากขึ้นเรื่อยๆอืม
จนเรากลายเป็นเขาแล้วเราก็ เรากลายเป็นแบบ dark ไปเลยอะแล้วชีวิตมันก็แบบทั้งที่
อืม
มันเป็นไม่ได้ไม่มีใครกลืนกินชีวิตเราได้นอกจากตัวเรา
อืม อืม อืม
อย่าไปเชื่อ ถ้ารู้สึกว่าไม่ดีก็ไม่ตายอย่างเดียวครับ
อืม อืม
ไม่ตายยิ่งโกรธยิ่งต่อสู้ยิ่งหาอาจารย์อาจารย์อื่นที่อาจจะร้ายกว่าเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเพิ่มจากสิบเป็นยี่สิบ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
โอ้ทีนี้ รับมาเยอะรับขันสารพัดขันไม่รู้กี่ขัน
อืม
จนจะเป็นไก่อยู่แล้วนะฮะ
อืม
อย่าไปแก้ไขด้วยการแก้แก้กรรมแก้อะไรมันแก้ไม่ได้หรอก
อืม
ขอขมากรรม
อืมครับ
ในสิ่งที่เราอาจจะเคยทำแต่เราไม่รู้ทั้งชาตินี้และชาติชาติที่แล้วถ้ามีจริง
อืม
ถ้าเราเชื่อในชาติที่แล้วนะขอขมากรรมไปแล้วก็
ครับ
ไม่ได้ไม่ใช่แผ่เมตตา
อืมต้องทำไงครับพี่
ให้ความเมตตา
อืม
ให้ความสงสารให้ความเข้าใจ
อืม
แล้วก็ขอให้พลังงานเหล่านั้นกลับไปสู่ที่ที่เขามาเพราะว่าเราไม่ปรารถนา และเราไม่มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้แล้วเราก็
อืม
ยก สิ่งที่เราศรัทธาถ้าเราศรัทธาในพ่อแม่ปู่ย่าตายายในความดีงาม ก็ยกสิ่งที่เราศรัทธามาทับเอาไว้
อืม
อยากจะถูกทับตรงนี้ไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเอาความดีงามมาทับเอาไว้ในสิ่งที่เราทำในชาตินี้
อืม
กตัญญูก็เอาความกตัญญูทับเอาไว้
ครับ
เอ่อ เรียกว่าเอาความดีงามและรู้ถึงความดีก่อนแต่ถ้าเราไม่มีความดีเลยก็รับไปเถอะ
อืม
สมควรจะโดนแหละ
อืม
แต่ถ้ามีความดีเอาความดีมาทับเอาไว้แล้ว
ครับ
พลังงานไม่ดีเหล่านั้นเขาอยู่ไม่ได้เขาก็จะกลับไป
อืม
ตรงที่ที่เขามา
อืม
แล้วกลับไปทีเนี้ยโหใครจะให้กลับมา ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะเกิดการสู้กันระหว่าง
อืม
คนส่ง
กับคน
กับของที่ส่ง
อืม
เหมือนเราส่งของไปแล้วเขาแบบตีกลับอ่ะ
อืม
อยากรับไหมอ่ะ
อืม
ใช่ไหม มันจะเกิดปัญหาในในชีวิตของผู้ส่งอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เราแผ่เมตตาอย่างเดียว
อืม อืม
เราไม่ต้องไปแก้อะไร
ในการแผ่เมตตาอันนี้ถ้าให้พี่เอ แนะนำนะครับคนที่อาจจะ ประสบเรื่องเหล่านี้อยู่เราควรทำยังไงครับนอกจากที่พี่เอพูดมาการขอขมา
ง่ายที่สุดสำหรับชาวพุทธคือกรวดน้ำกรวดน้ำนี่ทำได้ตลอด
ครับ กรวดน้ำ อืม
อ่าผมเคยคุยกับทางพระผู้ใหญ่ของเมตตาธรรมสถานนะ
ครับ
ท่านบอกว่า เราสามารถกรวดน้ำได้ตลอดแม้แต่เราไม่ได้ ไม่ได้ไปวัดไม่ได้เพิ่งไปทำบุญ
อืม
แต่การกรวดน้ำนี่คือการเอาสายน้ำเนี่ยเชื่อมไปยัง ผืนดิน
ครับ
ลงไปยัง ที่ใดก็ตามที่
อืม
ที่พลังงานเหล่านี้อยู่
ครับ
แล้วเขาต้องการความเมตตาเขาร้อน
อืม
ให้ความเย็นกับเขา
ครับ
พลังงานที่ถูกส่งมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างที่เขาไม่อยากทำอ่ะ
อืม
มันมันเหมือนกับถูกสั่งให้วิญญาณเนี่ยมาทำให้เราร้อน
อื
แต่เป็นไฟมาแล้วเจอน้ำอ่ะ
ม อืม
ดับไหมก็ดับ
อืม
รดน้ำให้เขาไม่ตายเขาใครมันจะกล้า
อืม
ใครกล้าทำได้ลงคอเดี๋ยวทาง เทวทูต
อืม
นะทางทางพระเวทท้าวเวสสุวรรณท่านก็คงคือเราจะมีสายโปรดและสายปราบสายปราบก็จะกำจัดสิ่งที่ที่ไม่ดีเมื่อถึง
ครับ
วาระท่านช่วยคนดีก่อนอยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
นอกจากการกรวดน้ำมีคำพูดอะไรที่ที่ต้องบอกต้องกล่าวไหมครับพี่
ถ้าเราไม่รู้ในเรื่องของบาลี
อืม
เราไม่มั่นใจ ใช้คำพูดของเรา
พูดทั่วไปเลย
เหมือนกับถ้ายิ่งเป็นสายพญานาค
อืม ครับ
เราจะเห็นว่าบทสวดพญานาคส่วนใหญ่นะจะไม่มี
อืม
บาลี
ครับ
กายวาจาจิตตังอหังวันทา
อืม
กายวาจาใจเรา
อืม
รวบรวมเพื่อ เหมือนกับสักการะนมัสการ ความดีงามของพญานาคแล้วก็มีชื่อมีอะไรก็เปลี่ยนชื่อไป
อืม อืมไม่จำเป็นต้องท่องบาลี
คือถ้าเราไหว้เทพแล้วต้องพูดภาษาสมมติเราไหว้เทพแขกเราต้องพูดภาษาแขก
อืม
ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
แต่ถ้าเราพูดภาษาเรา
อืมภาษาพูดของเราเลยทั่วไปเนี่ยแหละ
ใช่ ถ้าเทพมีจริงอ่ะ
อืม
เขาจะมีภาษากลางอยู่คือภาษาทางจิต แต่ถ้าเราไม่พูดออกมาการคำพูดของเราคือสัตยาธิฐาน
อืม ครับ
เราต้องการสิ่งใดเราต้องพูด พูดมาเป็นวาจาครับ
อืมคุณนุ้ยครับถามว่าเอ่อผมฝันเห็นพญานาคองค์ดำแล้วท่านบอกว่าท่านชื่อวิรูปักษ์
ได้หมด
อืมได้หมด
จริงๆแล้วอย่างเรื่องของสีเหมือนกันสีวรรณะ
อืม ครับ
สีของพญานาค เอราวัฏสีเขียววิรูปักษ์สีทอง
อืม
การหางคตมะสีดำ
อืม
ชัพพยบุตรสีรุ้ง
ครับ
สีก็เหมือนกับ บางทีก็เป็นเครื่องแต่งกาย
อืม
เราเราเป็นเราเราจะเปลี่ยนเสื้อเป็นสีอะไรก็ได้
อืม อ่า
ใช่ไหมครับเป็นเครื่องประดับเป็น
อืม
เราผิวสีขาวเราอยากจะดำ ไปตากแดดไปนั่งนอนตู้อบ
อืม
ให้ผิวสีแทนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ให้มองภายใน
อืม
ให้มองที่มาสายตระกูล
ครับ อืมนะครับวันนี้ต้องบอกว่าโหนะคะเสาวนาวันนี้คุยกันโหหลายเรื่องราวนะพี่เอคุณผู้ชมก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับ นาคะสวนะแล้วก็ทีมงานตามรอยนาคราชได้นะครับด้วยช่องทางนะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ
ครับ สมมุติว่าเราคิดต่างกันอะ พิมพ์มาพิมพ์มาได้นะ
โอ้มาได้เลย
ไม่เห็นด้วยก็ เหมือนกับเป็นการให้
อืม
ให้สติแล้วก็ให้ อะไรก็ตามที่มันมีมีสองทาง
อืม
มันคือการเสริมแล้วก็การเพิ่มในส่วนที่ขาดแล้วก็สมมติว่าเรา
อืม อืม
ลืม ลืมที่จะนึกถึงจุดนี้
ครับ
ก็เป็นผู้เตือนเรา
อืม ยังไงก็คิดต่างคิดเหมือนกันคอมเมนต์เข้ามาครับผม
ใช่ ถือเป็นการให้เกียรติกันนะครับ
อ่าเดี๋ยวพยายามหยิบมาอ่านทุกคอมเมนต์ถ้ามีเวลาครับจะอ่านให้มากที่สุดวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากครับยังไง
ครับ ครับ
ครั้งหน้ารอติดตามนะคะสวนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดี